สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็มีเรื่องราวของฉากที่ถูกตัดไปของ Dr.Strange in the Multiverse of Madness นั่นเองนะ มาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน ซึ่งฉากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นฉากที่รุนแรงมากๆเลยนะครับผมแต่แบบว่าสุดท้ายเนี่ยก็ได้มีการตัดออกไปนะครับ แต่แม้ว่าจะตัดฉากนี้ออกไปแล้วว่ามันก็ยังโผล่มาในตัวของโปสเตอร์อยู่ดีนะครับผมก็เลยทำให้มีคนเนี่ยไปสังเกตเจอมาได้นะครับ โดยเจ้าโปสเตอร์อันนี้เองเนี่ยเป็นโปสเตอร์โปรโมทหนังกับ Screen X นั่นเองนะครับผมซึ่งก็คือแบบเหมือนโปรโมทจอที่เอาไว้แบบฉายในโรงหนังอะไรแบบนี้อารมณ์เหมือนโปรโมท IMAX เลยครับ แต่ในโปสเตอร์นี้เองเนี่ยมีคนไปสังเกตเจอมานะครับผมโดยผู้ที่เจอเนี่ยก็คือ user ใน Reddit ที่ชื่อว่า Reality Avenger เนี่ยนะครับได้ลงมา แล้วก็เพิ่งลงมาเมื่อวันนี้เองนะครับซึ่งตรงขอบล่างๆของโปสเตอร์เนี่ยจะมีรูปของวานด้าอยู่ถูกไหมก็ตามรูปอันนี้เลยเนี่ยที่ผมได้เอามาแปะเนี่ยนะครับนี่คือรูปที่เขาเอามาโพสต์ใน Reddit เลย อย่างแรกเลยลูกศรข้างบนสุดเนี่ยเขียนว่า Wanda Cabin in Creepy Forest ถูกไหมก็คือบ้านของวานด้านั่นแหละลักษณะมันก็ผุพังไปแล้วถูกป่ะ Creepy Forest ก็คือไอ้ป่าที่เราได้เห็นกันนะป่าที่มันแบบโอ้โหดูแบบน่ากลัวสุดๆไปเลยครับผมแล้วเราก็จะเห็นตัวของมอโดเนี่ยซึ่งอันนี้ก็คือมอโดจากจักรวาลหลัก 616 มอโดนะครับแล้วก็จะมี 616 วานด้าอยู่ในบ้านนะครับซึ่งฉากนี้เองเนี่ยเราไม่ได้เห็นในหนังนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เห็นตัวของมอโดในจักรวาล 616 เนี่ยในหนังด้วยนั่นเองนั่นก็เพราะว่าเป็นว่าถูกตัดออกไปนะครับผมแต่ฉากแรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยฉากนี้เนี่ยจะถูกใช้เป็นฉากเปิดนั่นเองนะครับก็คือตัวของมอโดเองอ่ะน่าจะมาตามล่าตัวของวานด้าแล้วก็เรียกได้ว่าเตรียมที่จะมาสู้กับวานด้าครับแต่ดูเหมือนว่าสู้ไปเนี่ยนะครับผมก็ถูกวานด้าเนี่ยตัดหัวตายออกมาเลยนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยด้วยความที่ว่าเฮ้ยการเปิดมาให้รู้ว่าวานด้าเป็นตัวร้ายเลยอ่ะมันอาจจะแบบเปิดเผยเนื้อหาของหนังเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่าถูกไหมแบบว่าถ้าเปิดมาวานด้าเป็นตัวร้ายเลยอ่ะโอ้โหรู้ตั้งแต่เริ่มเลยมันอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าเรื่องที่แบบเป็นเวอร์ชัน final ออกมาที่เราได้ดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ออกไป แล้วก็ความตายของตัวละครเนี่ยหุยถ้ามันเป็นตัวละครจากจักรวาลหลักตายอ่ะมันอาจจะแบบนำมาใช้ต่อได้ยากอะไรแบบนี้ถูกไหมก็อาจจะอยากเก็บตัวของมอโดเอาไว้เพราะมอโดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีบทอะไรเลยถูกป่ะถ้าไม่นับมอโดในจักรวาลแบบ838นะมอโดจักรวาล616 เองเนี่ยก็นับตั้งแต่แบบ end credit อ่ะก็หายไปเลยถูกป่ะก็เรียกได้ว่ารู้ว่าเขาเนี่ยไปตามล่าแบบเหล่าจอมเวทอะไรแบบนี้ถูกไหมแต่เราก็ยังไม่ได้เห็นอะไรอยู่ดีนะครับก็เลยคิดว่าแบบมาเวลก็คงจะเปลี่ยนใจแหละอยากจะเอาเรื่องราวของเขาเก็บเอาไว้ก่อนเผื่ออย่างน้อยเนี่ยถ้าฆ่าไปเลยอ่ะมันเอากลับมาใช้ไม่ได้แล้วเก็บเอาไว้อย่างน้อยเผื่อจะใช้ยังเอากลับมาใช้ได้ สุดท้ายเนี่ยก็เลยได้ตัดส่วนนี้ออกไปนะครับแล้วมอโด616เนี่ยก็เลยไม่ได้โผล่มาในแบบหนัง Doctor Strange ภาค 2 เลย ซึ่งแบบจาก end credit อ่ะมันดูว่าแบบ มอโดต้องโผล่มาแน่ๆถูกไหมถ้าเราดูจาก End Credit Strange ภาคแรกเนี่ยซึ่งหลายๆคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมมอโดถึงไม่โผล่มาซึ่งตรงนี้แหละก็ตอบคำถามให้ได้แล้วว่าหนึ่งเลยคือตอนแรกเนี่ยเขาก็วางแผนให้มอโดจะโผล่มานั่นแหละแต่โผล่มาแล้วตายเลยก็เลยเฮ้ยเปลี่ยนใจดีกว่าไม่เอาเลยนะครับแล้วพอตัดออกไปเนี่ยการที่แบบจะต้องมาแก้บทเยอะกว่านั้นนะถูกป่ะอันนี้แค่แก้ตรงนี้ก็เยอะแล้วจะต้องมาหาที่ใส่มอโดเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะก็เลยเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาแค่มอโดจากจักรวาล838เนี่ยก็พอแล้วนั่นเองครับก็เลยคิดว่าเก็บเอาไว้ก่อนนั่นนะคุ้มแล้วนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจที่ผมคิดว่าแจ๋วมากๆของ Marvel นะเพราะหนังโดยรวมก็ออกมาสุดยอดมากๆเลยถ้าออกมาอีกอารมณ์หนึ่งอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะสุดยอดเหมือนตอนนี้หรือเปล่าแต่เรียกได้ว่าโดยรวมถือว่าหนังได้ลงตัวนะเป็นหนังที่มีความเป็นฮีโร่แล้วก็เป็นหนังที่มีความเป็นหนังสยองขวัญด้วยเหมือนกันครับและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวฉากเปิดนะครับที่ถูกเปลี่ยนไปนะครับผมฉากเปิดที่ถูกตัดออกของเรื่องราว Dr.Strange in the Multiverse of Madness นั่นเองนะครับหากท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ